เอ่อสวัสดีครับ สวัสดีนานา นานาทุกท่าน สวัสดีนานา ทางเพจก็ดี YouTube ก็ดี แล้วก็นานาไซลาทุกทุกท่านนะครับเนาะมื้อนี้ก็ มาเทียบครับเปรียบเทียบให้เบิ่งว่า ไม้สองตัวนี้นี่ เสียงมันจะต่างกันปานใดเนาะ อ่าคู่หนึ่งเป็นไม้ไผ่จีน คู่หนึ่งเป็นไม้ไผ่ตงเด้อครับเด้อ ก็หลายคนอาจจะสับสนว่าเป็นไม้อันเดียวกัน แต่ว่ามันบ่แม่น ไม้ชนิดเดียวกัน เป็นคนละสายพันธุ์ คนละสายพันธุ์นะครับนะ เป็นตอกติวเด้อครับนี่ตอกติวสองคู่นี่ อ่าเดี๋ยวมาฟังตอก ตัวนี้เป็น ติวไผ่ตงนะครับอ่าติดขอ ติดขอยาวจักหน่อย ฟังเสียงเบิ่งครับ นะ ชุดนี้เป็นไม้ไผ่จีนนะครับเนาะ ไม้ไผ่จีน ไม้ไผ่จีนหรือบางพื้นที่ก็อาจจะเอิ้นเป็นไม้ไผ่หวานใหญ่ครับ อ่า ลองฟังเสียงเบิ่งครับ อ่าสำหรับผมผมว่าไม้ไผ่จีนนะ เสียงจะนุ่มกว่า ส่วนไม้ไผ่ตงนี่อาจจะ จะจะใสจะออกใสนิดนึง แต่ถามว่าหนูเข้าบ่ก็เข้าทั้งคู่นะครับเด้อ ผู้ใด สนใจหรือกำลังมองหาอยู่ก็ ติดต่อทักทายกันเข้ามาเด้อครับสองคู่นี้ก็ก็ยังว่างอยู่ก็ยังหลายมีพร้อมส่งนะครับมีมีสต็อกไว้เตรียมเรียบร้อย อ่า มักกะทักมาเด้อ สวัสดีครับ